สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโอชาอาชีพกับแจ็คไรเดอร์วันนี้ครับบอกเลยว่าดูจากการแต่งตัวก็พอจะรู้วันนี้เนี่ยผมต้องเตรียมตัวมาฝ่าอากาศหนาวครับเพราะว่าเมนูที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนั้นก็คือเผือกหิมะ ร้านนี้เลยครับ เผือกหิมะสวัสดีครับ
ค่ะ
สบายเดี๋ยววันนี้กินฟรีเพราะว่าผมเนี่ยสนิทกับเจ้าของร้านสนิทกับเจนีเขาเออเดี๋ยวพี่ผมฝากเข้าไปตามเจนีมาหน่อยนะ เจนี
เจนีค่ะ
อุ้ย เจอกันเมื่อสี่ปีที่แล้วเจ๊ ไม่ได้ใส่เสื้อสีนี้ เลยจำไม่ได้ <laughs> ชิมก่อนซื้อนะ
ค่ะ
ถ้าไม่อร่อยอ่ะไม่ซื้อนะ โอ้โห มันกรอบนอกนุ่มใน นึกออกแล้ว เจ๊ครับ เห็นเจ๊ทำกันอยู่ไม่กี่คนอ่ะเจ๊คงเหนื่อยขอช่วยหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แล้วสูตรเด็ดเคล็ดลับ จะอยู่ในมือผม ช่วยเลยนะ
ได้ค่ะ
เรียกว่าอากาศหนาวนะครับ จนมันนี่แตกแปะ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 เลยเออมาถึงตรงนี้ครับเริ่มขั้นตอนการทำเผือกจะอร่อยต้องเริ่มจากส่วนผสมก็คือเผือกครับผมแล้วก็ใบเตยเดี๋ยวลงพร้อมกัน
เกลือ
แช่ลงไปเลยใช่ไหมครับ
อ่าค่ะ ค่อยๆระวังกระเด็น
โอ้ หลังจากเราเอาเผือกลงไปในกระทะแบบนี้ครับนานไหมครับกว่าจะได้ที่
ไม่เกินสิบนาที
อันนี้ต้องเขี่ยไปเรื่อยไหมฮะ
ไม่ต้อง
อันนี้คือขั้นตอนการทอดเผือก
ค่ะ
ส่วนอีกมือหนึ่งเจ๊ก็ต้องมาเตรียม
น้ำตาล
น้ำตาลคลุก
ใช่
เริ่มจากการใส่น้ำลงไปก่อน
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล
แล้วก็เกลือ
นี่ฮะเกลืออีกหนึ่งช้อนใหญ่ๆแล้วก็ในนี้มีใบเตยด้วย
ค่ะ
หลังจากนี้ก็คนส่วนผสมไปจะต้องหวานเท่าไหร่สำหรับเผือกเจ๊ก็ตอบง่ายๆว่าหวานเท่ากับหน้าเจ๊นั่นแหละ เจ๊ฮะใบเตยนี่เราต้องใส่อันใหม่ตลอดเลยครับ
ใช่ใช่
ทำไมอะครับเราใช้ใบเตยอันเก่าไม่ได้ฮะ
เพราะ มันกรอบแล้วแล้วมันกรอบแล้วมันไม่หอมแล้ว
เพราะฉะนั้นวันวันหนึ่งก็ใช้ใบเตยเยอะ
ใช้เยอะค่ะ
ระหว่างที่เรารอเผือกให้กรอบเราก็กินอันนี้ไปก่อน <laughs> กินแกล้มกินแกล้มไปก่อน อยู่ตรงนี้มานานนะครับ
สิบสองปีแล้วค่ะ
เจ๊อยู่มาสิบสองปีผมถามเจ๊จริงๆครับเจ๊คิดว่าหิมะจะตกไหมครับ
<laughs>
จะตกไหมครับเจ๊
ตกที่นี่อะค่ะ
ตกที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมควรใส่เสื้อกันหนาวอย่างนี้ต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เผื่อเดี๋ยวหิมะมาตกมาเราจะได้แบบ
ใช่ใช่
กันหนาวได้
กันหนาวไว้ก่อน
โอเคขอบคุณครับเจ๊ครับ เจ๊ครับที่มาที่ไปของเจ๊เนี่ยทำไมถึงมาจับอาชีพทำเผือกหิมะทอดครับ
ยุค ไอ เอ็ม เอฟ ค่ะ
ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก่อนหน้านั้นเจ๊ทำอะไรครับ
ใช่ ก็เป็นแม่บ้านก็ลองมาช่วยหารายได้อีกทางหนึ่ง
เราก็จะมานิ่งนอนใจไม่ได้ครอบครัวของเราต้องเดินต่อไป ครับเจ๊ครับขอบคุณมากครับผม ทำไมต้องเป็นเผือกหิมะครับเจ๊ครับ
เคยทำไหว้บรรพบุรุษทุกปีอ่ะก็เลยมามาลองทำขายดู
อย่างนี้ถ้าเกิดเป็นช่วงเทศกาลนั้นอีกทีอ่ะเจ๊ทำส่งอะไรอย่างนี้มีคนมาซื้อเยอะไหมฮะ
มีแต่ซื้อมาซื้อที่นี่ไม่ได้ส่ง
แล้วไหว้บรรพบุรุษอ่ะทำไมถึงต้องใช้เผือกหิมะมันเป็นความเชื่อยังไงฮะ
เพราะว่าไหว้แล้วจะเจริญรุ่งเรืองมันเป็นหัวไง
แล้วหิมะเกี่ยวอะไรฮะ
ก็เดี๋ยวจะเป็นหิมะเนี่ย
<laughs> ลงเลยนะครับ
อ่า
อันนี้ต้องทอดต่อเนื่องเลยนะครับนี่ตอนกวนนี่ต้องใช้แรงมากเลยนะครับเพราะว่ามันหนักนะครับเจ๊นี่มีการหมุนกระทะไปด้วยครับผมขอเป็นเตาพิเศษด้วยครับ
อ่าได้
นอกจากเจ๊หมุนกระทะแล้วเจ๊ช่วยหมุนตัวรอบหนึ่งได้ไหมครับหนึ่งสองสามหมุนตัวครับ อ่างั้นดูงั้นดูหนูดูหนูดูหนู
ร้อนนะร้อนนะระวังนะอย่าโดนถูกมือนะ
ร้อนนะ อย่างนี้ใช่ไหมครับ เอาละครับนอกจากหมุนกระทะแล้วขอหมุนตัวทีนึง นี่นะครับผม เปิดพัดลมนี่เพื่อให้ไฟมันแรงขึ้นหรือไงฮะ
ให้มันน้ำตาลแห้งไวขึ้น
ให้น้ำตาลมันแห้งไวให้น้ำตาลมันแห้งไวนะฮะ แรกๆเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคมาเรื่อยๆหากินลำบากคนทำน้อย
เริ่มจาก เริ่มจากวันแรก อืม อืม
เขาเห็นเขาก็อยากจะลองไปซื้อไปทานกินดู
เผือกหิมะเนี่ยโดยปกติธรรมชาติเนี่ยรสชาติมันควรจะเป็นไงฮะ
กรอบนอกนุ่มใน
แล้วความหวานของหิมะที่เคลือบอยู่
หวานไม่มาก
และนี่ก็คือเผือกหิมะ หวานมันเค็มกำลังดีครับเจ๊ครับ สูตรอันเนี้ยเจ๊นี่ไปได้มายังไงหรือว่า
ก็แม่ทำกินกันบ่อยๆในครอบครัว
อร่อยแบบนี้ครับเจ๊ครับผมของนี้ครับให้มือน้อยๆหัวใจดวงน้อยของผมได้มีโอกาสสัมผัสวิธีการทำ แบบสดๆแล้วเดี๋ยวให้เจ๊ช่วยลองชิมดูหน่อยว่าอย่างผมเนี่ยอ้วนอย่างเงี้ย มันได้หรือเปล่าได้ไหมเจ๊ฮะ ขอบคุณมากครับเจนี่ เอาละครับแล้วตอนนี้แจ็คไรเดอร์จะลงมือทำครับ เจ๊ครับผมขอถามนิดนึงได้ไหมฮะทำไมต้องเป็นกระทะทองแดงครับ
แล้วน้ำตาลจะได้หอมเพื่อความสวยงาม
เพื่อความสวยงามของเจ๊หรือเผือกครับ <laughs> นี่กระทะอะไรนะ
ทองเหลือง
กระทะทองเหลืองถ้ากระทะทองแดงคือ
ก็เตอร์
กระทะที่ผมลง <laughs> ใช้พวกกระทะเหล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ได้ ถ้าเหล็กก็ได้
ก็ได้อยู่แต่ว่ามันจะมันจะไหม้ง่าย กระบวนการต่อมาเจ๊บอกว่าเฮ้ยต้นหอมเว้ยเลยเว้ย ตอนนี้น้ำตาลเริ่มข้นแล้วเห็นไหมฮะอันนี้ให้ผ้าเอาไปทำอะไรนะ
จับหู หูกระทะ
โอ้โหไม่ดีมันจะอะไรจะ อ้าวมาเลยครับ เจ๊ครับเมื่อยมือครับ
จะรวยก็ต้องทน
เฮ้ยเพื่อของอร่อย และนี่แหละครับเผือกหิมะของผมครับเมื่อกี้เจ๊เสียบให้ผมใช่ไหมครับตานี้ผมเสียบให้เจ๊บ้าง <laughs> ถ้าเจ๊ไม่สบายเรียกผมมาขายได้ไหม
ได้มาช่วยมาทำได้เลย
ได้ ผ่านนะเออส่วนเขาก็ต้องลองชิมของเขาเองยังอร่อยเหมือนเดิม อาม่าบอกว่าชมตัวเองต้องให้คนอื่นชิมเขาถึงจะรู้ว่าอร่อยไหนลองดู อ่าทำไงก่อน อ่าร้อนต้องระวังนะต้องรอต้องระวัง เอานี่ไปไหนมาเนี่ย ฮะ อยู่บ้านนะกินเผือกเล่นๆนะ แล้วเดี๋ยวบอกด้วยนะว่าอร่อยไม่อร่อย ห้ามห้ามโกหกนะ โหโหมันจะไม่ปล่อยมันดึงไม่ปล่อยมันดึงไม่ปล่อยอ้าว ไหนลองสิ
ร้อนร้อน
ระวังร้อน อร่อยดีนะครับ ขอบคุณมากครับ เอากลับบ้านไหม <laughs> เจ๊ครับอยู่ตรงนี้มาเป็นสิบปีบอกเลยว่าการทำแบบนี้เจ๊ฮะหนึ่งคือทำง่ายแต่อร่อยยากสูตรต้องได้เออคติประจำใจเจ๊ในการขายของกินให้ประสบความสำเร็จและมีคนชอบเยอะขนาดนี้
ตั้งใจเอาใจใส่
ที่มาของวัตถุดิบต้อง
ก็คือใหม่สด
คนกินก็จะรับรู้ได้เทียบเป็นกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันน่าจะได้สักเกินครึ่งไหมฮะ
เกือบเกือบ
เกือบเกือบครึ่งนั่นหมายความว่าอยากได้อาชีพเผือกหิมะให้รวยต้องทำเยอะๆนี่
เกือบเกือบ
วันนี้ขอบคุณเจนี่มากเลยครับคุณผู้ชมครับนั่งดูอยู่แบบนี้ย้ำเป็นประจำครับติดตามโอชาอาชีพอาจจะได้อาชีพใหม่โดยไม่รู้ตัวสัปดาห์หน้าแจ็คไรเดอร์ไม่พลาดครับที่จะพาคุณผู้ชมไปตามติดเรื่องของเมนูนะครับที่อร่อยแล้วก็ขึ้นชื่อในทุกย่านครับแล้วจะไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับเอามาฝากคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมนั้นได้มีอาชีพใหม่ให้ลืมตาอ้าปากครับและคนไทยจะรวยทั้งประเทศครับผมเอาละครับวันนี้หมดเวลาครับแจ็คไรเดอร์เจนีลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับเอ่อเจ๊ครับก่อนไปครับ ตกลงหิมะจะตกไหมครับเนี่ย
ไม่ตก
คืออยู่ตรงนี้เป็นสิบปีหิมะ
ไม่ตกไม่ตก
มีตกก็คือเป็นตกในหิมะเผือกหิมะ
เป็นตกในในกระทะ ตกในกระทะเอง
เจ๊ครับ เจ๊ดูข้างในร่างกายผมสิครับเจ๊
ฉ่ำไปหมด
ช้ำไปหมดเลยครับเจ๊ครับ โอ้เจ๊ครับหลอกผมทำไมเนี่ยให้ผมใส่รอยหิมะตกเนี่ยทั้งรายการเลยอ่ะ